ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมป๊อปนะครับจากช่อง PopChanal นะครับ วันนี้อยู่เกม Ragnarok Origin นะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับวิธีการแต่งงานนะครับหรือว่าระบบ Wedding นะครับผมในการแต่งงานนะครับก็จะมีเงื่อนไขง่ายๆเลยก็คือตัวละครเนี่ยจะต้องมี base level สี่สิบ ขึ้นไปนะครับแล้วก็ต้องมีคู่แต่งงานนะครับที่มีความสัมพันธ์เนี่ยนะครับหรือค่า Affinity นะครับตั้งแต่ สามพัน ขึ้นไปนะครับผมเมื่อเรามีค่าความสัมพันธ์ตั้งแต่ สามพัน ขึ้นไปนะครับแล้วก็จับคู่มาเป็นปาร์ตี้นะครับมาคุยกับตัว Love Oath นะครับผมตรงนี้นะครับนี่ เอ็น พี ซี จะอยู่ตรงนี้หรือเพื่อนๆสามารถดูตรง Info ก็ได้นะครับแล้วก็ เอ็น พี ซี เนี่ยจะชื่อว่า Marin นะครับตรงนี้นะครับก็สามารถคลิกไปที่ เอ็น พี ซี Marin ได้เลยนะครับ Wedding Service นะครับผมอ่าแล้วก็คุยกับตัว Marin นะครับถ้าเงื่อนไขครบนะครับมันก็จะติ๊กถูกทุกข้อนะครับเราก็สามารถลิงก์ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะต้องให้ คู่แต่งงานของเราเนี่ยกด confirm ด้วยนะครับ พอเรากด confirm ปุ๊บนะครับมันก็จะมี quest ขึ้นมาให้เราทำนะครับเราต้องคุยกับตัว เอ็น พี ซี เนี่ยทั้งสองคนเลยนะครับทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายนะครับผมเราคุยเสร็จนะครับก็จะต้องตอบคำถามนะครับแต่ในตัว quest เนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าภาษามันอาจจะยัง bug อยู่นะครับอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยเมื่อกี้ผมลองอตอบเป็นคนละชื่อไปก็ตอบตอบถือต้องต้องบอกว่าตอบผิดนะครับเออก็เมื่อกี้ผมลองตอบเป็นชื่อผู้ชายนะครับก็คือตัวผมอะตอบเป็นชื่อ PopChanal เนี่ยทั้งสองคนก็คือสามารถผ่าน quest ที่หนึ่งได้นะครับเดี๋ยว quest ที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอ่อเลือกมั่วๆแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะต้องตอบอะไรนะแต่น่าจะต้องตอบให้เหมือนกันนะครับผมจะลองตอบเป็นข้อกลางแล้วกันทั้งคู่นะ ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าอ่ะโอเค quest สองผ่านไปนะครับน่าจะต้องตอบให้เหมือนกันหรือเปล่าอาจจะเลือกข้อไหนก็ได้นะครับแต่อาจจะต้องตอบให้เหมือนกัน ข้อนี้ผมจะเลือกกลางเหมือนเดิมนะครับทั้งคู่นะอ่าโอเคก็ผ่านไปได้นะครับจนถึง quest สุดท้ายนะครับอันนี้ก็บอกว่าเป็น quest สุดท้ายแล้วนะครับให้คุยทั้งคู่เลยนะครับคุยพร้อมกันเลย อ่าโอเคนะครับ ก็จะดำเนินตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งเคยลองเหมือนกันนะ มาทำการ ให้เราเข้าไปที่โบสถ์นะครับก็ต้องไปทั้งคู่นะจะมี quest ขึ้นมาให้ทั้งคู่แต่งงานเราแล้วก็ตัวละครเราด้วยนะครับ อ่าเมื่อเราเข้ามาในโบสถ์นะครับก็จะทำการคุยกับบาทหลวง นะครับ อ่าแล้วก็ลงชื่อนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการลงชื่อนะ ให้คุยทั้งคู่นะครับ อ่าแล้วก็สแกนนิ้วนะครับ <laughs> อ๋อต้องสแกนคนละฝั่ง อ่าโอเคนะครับเมื่อกี้ผมให้อ่าอีกจอนึงเนี่ยสแกนเป็นทางฝั่งซ้ายแล้วก็ผมสแกนเป็นทางฝั่งขวานะก็คือกดแค่คลิกค้างไว้เฉยนะครับ อ่าโอเค อันนี้ก็ ผ่าน quest ไปนะครับ ก็จะเป็น quest ถัดไปนะครับผม quest ถัดไปเนี่ยก็จะให้เรากลับไปคุยกับมารีนเหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำการ move ตัวละครเรานะครับ ไปคุยกับ เอ็น พี ซี มารีนนะครับผม พอมาคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ มันก็จะให้เรา ไปทำ quest ต่อไปนะครับ ก็คุยเหมือนเดิมนะครับ คุยทั้งคู่เลยอ่าแล้วก็ไปถ่ายรูปนะครับ อันนี้ ทำการถ่ายรูปคู่นะครับ อ่า นี่ก็ถ่ายรูปพร้อมกันนะครับ แชะเข้าไป เก็บไว้ก่อน รูปเสร็จก็ตาม quest ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
Mine is probably the most
กลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี เหมือนเดิม ตัว quest เนี่ยก็ จะมีให้เราเลือกหลายแพ็กเกจนะครับนะจะมีทั้งแพ็กเกจเนี่ยแบบ หรูสุดเลยก็คือ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แมวนะครับ หรือจะเป็นแบบแพ็กเกจกลางนะครับ ก็คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แมว หรือจะเป็นสายฟรีเลยนะครับ ก็แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้นอ่าเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นเซตนี้แล้วกันนะครับสำหรับสายฟรี
We provide all kinds of
อ่าจ่ายไปนะครับ อันนี้ก็ทำการเลือกวันนะครับผม
details.
แล้วก็ทำการ pre-register ไป Book Wedding ก็คือการเลือกอ่าเวลานะครับ แล้วก็เลือกวันนะครับ เราก็สามารถเลือกวันกับเวลาได้นะครับผมก็จะเป็นวันที่วันที่สามนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มนะ ว่าเราจะเลือกวันอื่นก็ได้นะครับ เลือกช่วงเวลาไหนก็ได้ แต่ผมจะเลือกเป็นพรุ่งนี้แล้วกัน ก็จะมีเวลาเนี่ยตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มเลย ตอนที่ผมทำคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นวันที่สามอยู่นะ แต่ตอนตีสองนะครับ ผมจะเลือกไว้เป็นตอน สิบโมงเช้าวันที่ สามแล้วกันนะครับ ของเดือนเจ็ดนะครับ ก็จะ pre-register ไว้ตรงนี้ นะครับผม สิบโมง อ่าโอเคนะครับ เมื่อเราจองเวลาเสร็จเรียบร้อยนะครับนะเขาบอกว่าให้เราเข้าไปที่พื้นที่จัดงานนะครับ ก่อนก่อนเวลาเริ่มเนี่ยสิบนาทีนะครับ ก็คือเวลาเริ่มเนี่ยมันจะเป็น สิบโมงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ สิบโมงเช้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเข้าไป อ่าในเกมนะครับ ก่อน สิบโมงเช้าก็คือประมาณ เก้าโมงห้าสิบนะครับ เขาบอกให้เข้าไปก่อนเวลาเริ่มเนี่ยสิบนาทีนะครับผม ก็คือเราจะเข้าต้องเข้าเนี่ย ตอน เก้าโมงห้าสิบนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงห้าสิบนะครับผม เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปที่ เอ็น พี ซี นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ตัว อ่า Wedding นะครับผม อ่าเขาก็จะวาร์ปเราเข้ามาในฉากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องแต่งตัวนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะถ่ายรูปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทรงผม แล้วก็เปลี่ยนตัวแฟชั่นได้ในห้องนี้นะครับ จะมีเวลาให้เราเนี่ยสิบนาทีนะครับ ในการเก็บบรรยากาศนะครับอตอนที่เราได้แต่งงานนะครับผม โดยจะมี เอ็น พี ซี นะครับ คอยให้บริการเราทั้งสองตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยน contact lens นะครับ เปลี่ยนรูปแบบของอดวงตานะครับ หรือจะเป็น เอ็น พี ซี นะครับ ที่จะทำให้เราเปลี่ยนทรงผมได้นะครับ ก็จะอยู่ในห้องแต่งตัวทั้งสอง เอ็น พี ซี เลยนะครับ เมื่อเราแต่ง costume นะครับ แล้วก็เซตตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถขึ้นมาบนเวทีนะครับ หรือว่า ตรงกระจกตรงนี้นะครับ สามารถกดเพื่อที่จะถ่ายรูปกับแฟนเรานะครับ หรือว่าตัวละครที่เราแต่งงานด้วยได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแท่นนะครับ ที่ทำให้เราสามารถถ่ายรูปกับตัวละครที่เราแต่งงานด้วยได้นะครับ โดยกดที่รูปมือนะครับ กดรูปมือตรงนี้มันก็จะมี cutscene ตรงนี้ขึ้นมา ครับ เมื่อหมดเวลานับถอยหลัง สิบ นาทีนะครับ ในห้องฉากแต่งตัวเนี่ยนะครับ มันก็จะตัดมาที่ฉาก งานจัดงานนะครับผม ก็จะเป็นแมปที่ใช้จัดงานแต่งงานของตัวละครเรานะครับผม ก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมากๆนะครับสำหรับแมปนี้นะ อันนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปนะครับ เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำนะครับสำหรับการแต่งงานนะ แต่ต้องบอกว่าของ อาร์ โอ นี่ แต่ต้องบอกว่า อาร์ โอ เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับในตัวฉากนะครับ ไม่ว่าจะฉากแต่งงานหรือว่าเป็นตัว cutscene นะ เขาใส่รายละเอียดมาค่อนข้างดีมากๆนะครับผม
Song I
เมื่อหมดเวลาในการจัดปาร์ตี้นะครับนะ เวลาสิ้นสุดลงก็จะทำการแต่งงานและ
Adventurers,
อันนี้คือแต่งงาน
as you stand on the brink of forever,
จริงๆแล้ว นะครับก็เป็นการ
I have the honor of imposing Odin's sacred
คุยกับบาทหลวงนะครับ แล้วก็น่าจะต้องพูดว่ารับค่ะ
Do you vow
รับครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
to journey with your partner through the Midgard continent, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health?
ตาม สเต็ปเขาไป นะครับผม แต่ตัว cutscene เขาทำได้ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะ เออ
Do you pledge to stand together forever, completing every promise,
บาทหลวงก็จะให้สาบานนะครับ
regardless of
ว่าจะแบบ
the dungeon
รักเดียวใจเดียวตลอดไปหรือเปล่า
problems?
ไม่ได้ชวนใครมาสักคนนะครับ แต่ก็ <laughs> ใน cutscene ก็มีคนมาเข้าร่วมพิธีนะครับ
Will now exchange rings as a symbol of the promises of your enduring pledge.
อ่า เป็นแหวนนะครับ สวมแหวนให้กับเจ้าสาวนะครับโอ้แต่ cutscene เขาทำ
By the mighty Odin's decree,
ดีนะ ทำดีกว่าเวอร์ชันอื่นเยอะนะครับ
I now pronounce you bonded in
เวอร์ชันอื่นเวลาแต่งงานนี่ไม่ค่อยมีอะไรนะ อันนี้คือแม่งเน้นแบบ
all the blessings bestowed.
เน้น cutscene สวยนะครับ โอเคครับ เมื่อจบการแต่งงานนะครับนะ ออกมาจาก cutscene เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะออกมาสู่ด้านนอกนะครับนะเราสามารถที่จะใช้เมนู Love Oath ได้นะครับ เป็นเมนูสำหรับคนที่แต่งงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมี quest รายวันให้ทำนะครับ มี ถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันจะได้ตัว stat ด้วยนะครับ ถ้าเราอัพเลเวลไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะได้เป็นตัว stat ด้วยนะครับ stat แล้วก็สกิลนะครับ ตรงนี้ได้ Max เอช พี นะครับ ได้ พี วี อี Damage ได้ พี วี อี Damage Reduction นะครับ Combo Cooldown ลดนะครับ P Damage Bonus นะครับ ก็มีสูงสุดที่เลเวลสิบเลยนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างดีมากๆนะครับผม ส่วนสกิลที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีสกิลเรียกคู่รักนะครับ อันนี้ก็จะสามารถเรียกคู่รักมาหาตัวละครเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดใช้ดูนะครับ ว่าจะเรียกประมาณไหนนะ นี้ผมวิ่งมาไกลก่อนแล้วกัน เรียกนะครับ เผื่อแบบไปล่าบอสอะไรอย่างงี้ ปึ๊บ อ่า มันก็จะ blink ไปหาคู่รักเราเลย คือไม่ใช่เรียกเขามาหาเรานะ แต่นี่คือ blink ไปหานะครับ อันนี้คือ blink ไปหาคู่รักเรา เออ ก็ค่อนข้างดีนะ เวลาล่าบอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็น่าจะช่วยได้เยอะนะครับ ส่วนสกิลอื่นๆนะครับ เราก็ ต้องทำ quest นะครับ เพื่อให้ตัวเลเวลตรงนี้มันเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนสกิลเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณสามสกิลนะครับ ก็คือวาร์ปตัวละครเราไปหาคู่รักนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ Summon Skill นะครับ สกิลที่สอง Summon Skill อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสกิลอะไรนะ น่าจะ เรียกคู่รักมาหาเราหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกสกิลหนึ่งนะครับ สกิลที่สามจะเปิดที่เลเวลสี่อ๋ออันนี้ไว้ชุบนะครับผม
Soulmate.
ชุบตัวละครคู่รักเรานะครับอ๋อมีสี่สกิลเลยนะ มี buff damage ด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำให้เพิ่ม P damage M damage แล้วก็ เอ พี ดี Move Speed สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะครับ cooldown สกิล สามร้อยหกสิบ วิ มีอีกไหมสกิล มีอีกนะ มี buff ตรงนี้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็น buff เพิ่ม P damage เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นสกิลเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นเลเวลสองนะ buff เลเวลสองอยู่ที่เลเวลสิบเลยนะครับ ต้องทำ quest จนถึงเลเวลสิบ ส่วน quest นะครับในการเก็บหัวใจนะครับ หรือค่าค่าความสนิทหรือว่าค่าความรักเนี่ยก็สามารถทำตรง quest ได้นะครับ ก็คือง่ายๆคือเก็บ อี เอ็กซ์ พี นั่นแหละ เก็บ อี เอ็กซ์ พี ของตัว Wedding Ring Love Preview นะครับ เออ ประมาณนี้นะ ก็คือเก็บ อี เอ็กซ์ พี ของตัว เลเวลแหวนอะ เออ ถ้าถึงเลเวลสิบก็ได้เป็นตัว debuff เลเวลสองนะครับผม อ่ะ โอเค ก็น่าจะจบไปนะครับสำหรับการแต่งงานนะ ก็แนะนำให้แต่งแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่าง ถ้าเราได้เล่นกับเพื่อนนะครับ ก็ควรจะแต่ง นะครับ ส่วนผมเนี่ยมีตัวละครเดินตามก็เป็นตัวพีทเดินตามอยู่แล้วนะ เวลาล่าบอสก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับ บางทีพีทอ่าบางทีเราวิ่งไปหาบอสอย่างเงี้ยแล้ว พีทมันยังเดินไม่ถึงอย่างเงี้ยเราก็วาร์ปสามารถวาร์ปพีทเข้ามาใกล้ๆเราได้นะครับ มันก็จะล่าบอสง่ายขึ้น นะครับผม
I think mine
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ
in the world.
หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม